أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون عباد الله إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن الله تعالى أوصانا في كتابه الكريم بقوله جل وعلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد พี่น้องผู้มาร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงคุณค่าของความเป็นอิสลามว่าถ้าหากว่า Dunia เนี่ยโลกทั้งใบที่เราเห็นเนี่ยและก็สิ่งที่เรามีอยู่ในตัวเราและรอบเรารอบเรานั้นอินดัลลอฮิตะลิดูมิสลุจนะฮะบอูดะ Dunia ทั้งหมดแม้กระทั่งตัวเราครอบครัวเราและก็สิ่งต่างๆที่เรากำลังสรรหาอยู่ทุกวันนั้นมีค่าณที่อัลลอฮ์มิสลุจนะฮะบอูดะมีค่าเท่ากับปีกยุงหนึ่งปีกหากว่าเราไร้ซึ่งความอีมานลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์แล้วสำหรับ Dunia นี้นะที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีค่าอะไรเลยเว้นแต่อัลอีมานุบิลลาห์การอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮ์เท่านั้นที่จะคงเหลือจะอยู่กับเราจนถึงวันกิยามะฮ์พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษบทนี้ต่อบอกว่าเมื่อเราได้ตายไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทุกอย่างมันก็จะหายไปกับ Dunia ที่เราเห็นแต่สิ่งที่เราจะไปเจอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือกับสิ่งที่เราจะทำเท่านั้นงั้นวันนี้อัลลอฮ์จะถามแค่สองเรื่องไม่ได้ถามว่าท่านเคยเป็นอาชีพอะไรรวยหรือจนไม่ถามแต่จะถามว่าในหัวใจของเรานะมีคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มากน้อยเพียงใด งั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับวันวันหนึ่งที่เราได้มีชีวิตใน Dunia นี้ จากหนึ่งวันเป็นหนึ่งสัปดาห์จากหนึ่งสัปดาห์เป็นหนึ่งเดือนจากหนึ่งเดือนเป็นสิบสองเดือนและก็เป็นหนึ่งปี เมื่อวานวานนั้นก็คือวันเราได้ต้อนรับปีใหม่ในเดือนมุฮัรรอมผ่านมาแล้วสี่เดือนและวันนี้ก็คือเป็นเดือนรอบีอุลอวัลเป็นเดือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้จากโลกนี้ไป และก็ทิ้งไว้ก็คือกิตาบุลลอฮ์วะซุนนะตีคือสิ่งที่นบีได้นำมา พี่น้องผู้ที่เกียรติทั้งหลายครับคำถามสั้นๆก็คือว่าหนึ่งปีที่ผ่านไปแล้วแล้ววันนี้ก็คือเป็นเดือนที่ท่านนบีได้เสียชีวิตจากโลกเราไปนั้น คำถามก็คือว่าเรานั้นดูอาอะไรบ้างให้กับตัวเรา คำถามสั้นๆว่า หนึ่งปีที่ผ่านไปนั้นเราได้ดูอาอะไรให้กับตัวเองบ้าง เราได้ดูอาอะไรให้กับครอบครัวเราบ้าง เราได้ดูอาให้อะไรให้กับพี่น้องปาเลสไตน์ของเราบ้าง เราได้ดูอาอะไรบ้างในสิ่งที่เราจะต้องการอยากอยู่ที่สุดคือในสวรรค์ของเรา ในสวรรค์ของเรานั้นเราได้ดูอากับอัลเลาะห์ตะอาลาบอกกับอัลเลาะห์บอกเราอยากได้อะไรเราเคยบอกดีเทลรายละเอียดบ้างไหม พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสำหรับการดูอานั้นมีไว้สำหรับมุมินผู้ศรัทธาไว้ก่อนตายเท่านั้นแหละ เมื่อตายแล้ว การดูอาของเขาจะไร้ประโยชน์ ยังไงล่ะครับหะดีษบทเมื่อกี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายตกบอกว่า Dunia นั้นเปรียบเสมือนกับเท่ากับเปียกยุงการดูอาของคนที่กาเฟรคนที่ไม่มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในหัวใจของเขาเลยในวันกิยามะฮ์นั้น การดูอาของชาวนรกนั้น แม้กระทั่งน้ำหยดเดียวเขาก็ไม่ได้กิน พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับเราบอกว่าอัดดุอาวัลอิบาดะห์ การดูอาคือการอิบาดัตดูอาคือเป็นสิ่งที่เราสามารถรับรู้ได้ว่าเราในหัวใจของเราเนี่ยอยู่อยู่กับใคร ถ้าในทุกเวลานาทีเรายังอยู่ในการดูอาแสดงว่าชีวิตนี้ลิลลาฮิตะอาลาเราอยู่กับอัลลอฮฺตะอาลา เราไม่ต้องไปเช็คละหมาดเราไม่ต้องไปเช็คอย่างอื่นแต่เช็คที่หัวใจว่าเราหัวใจของเรานั้นผูกพันด้วยการดูอาหรือเปล่า พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับอัดดุอาซุนนะตุลอัมบิยาอิวัรรุซุลดูอาคืออาวุธของผู้ศรัทธาอาวุธของบรรดาอัมบิยาของบรรดานบีทั้งหลายนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่สามารถที่จะปลาชัยไม่สามารถที่จะเอาอิสลามมาให้เราได้ถ้านบีไม่ดูอา งั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเราจะเห็นว่าอัลลอฮฺศาสตรานั้นได้กล่าวถึงบรรดานบีต่างๆเอาไว้ เช่นนบีอาดัมอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามบอกว่าตอนที่นบีอาดัมนั้นได้พลาดและก็ลูกของตัวเองนั้นได้พลาดไปฆ่ากันเองกอบินกับฮาบิน ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามดุอาบอกว่าร็อบบะนาอาตินาฟิด Dunia ฮัสร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซีรีนจากวันนั้นจนถึงวันกิยามะฮ์ดูอานี้ก็ยังเป็นดูอาอยู่ ต่อมาครับนบีนูฮ์อะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม นะครับดะวะห์อิสลามทั้งหมดมีคนเข้ารับอิสลามไม่ถึงร้อยคนบางรายงานบอกว่าสี่สิบคนบางรายงานบอกว่าหกสิบคน แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีนูฮ์อะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามนั้นมีอายุมากที่สุดของบรรดามนุษย์โลกใบนี้เคยมีอายุ เก้าร้อยห้าสิบปี แต่ผลที่นบีนูฮ์อะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามได้รับนั้นก็คืออะไรครับการดุอา นบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามดุอาคืออะไรครับทั้งชีวิตเนี่ยดุอาอะไรครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮุมมังซุรนีอะลัลกอมิลฟาซิกีนโอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันได้มีชัยชนะเหนือคนชั่ว คนที่ไม่ดี ต่อมาพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับมาในยุคของนบีดาวูดมาในยุคของนบีสุไลมานอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามนบีดาวูดอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามในรายงานบอกว่าในหะดีษบอกว่าในกุรอานได้บอกว่า ได้ชี้บอกว่าถ้าหากว่านบีสุไลดาวูดอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามไม่เปลี่ยนไปด้วยกับการอิสติฆฟาร์และก็การดุอาเนี่ยแน่นอนครับอัลลอฮ์จะให้จบแค่นั้น แต่นบีสุไลมานอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามได้กล่าวบอกว่าวะกุลร็อบบิดอูนีนบีสุไลมานได้กล่าวในอายะห์กุรอานนะครับอัลซูเราะห์อัรรอฟนะครับ ได้บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ทรงให้ความพิเศษกับตัวฉัน หรือทรงให้ริสกีกับตัวฉันโดยการที่เป็นผู้มั่นคงในการดุอา ร็อบบิเอาซิอนีอัลอัชกุรนิอ์มะตักโอ้อัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นคนที่ฉันเนี่ยคือเป็นคนที่มีความกว้างขวาง มีความร่ำรวยมีความประสบความสำเร็จด้วยการดุอา และก็ขอให้ฉันนั้นเป็นคนที่ชุกรต่อขอบคุณในต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้และก็ขอให้ฉันนั้นเป็นคนที่ขอบคุณกับเนียมัตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฉันมีพ่อมีแม่ และก็ได้ให้ความดีกับพ่อของฉันคือนบีดาวูดอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับร็อบบิอันอะอ์มะลซอลิฮันและก็ต่อจากนี้ไปถ้าฉันมีชีวิตอีกก็ขอให้ฉันมีชีวิตแบบคนที่ดีแล้วก็ตายไปหาอัลลอฮ์ตะอาลาได้กันเป็นชาวสวรรค์ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเราจะเห็นว่านบีอาดัมก็ดุอา นบีนูฮ์ก็ดุอา นบีสุไลมานนบีดาวูดก็ดุอา และก็แม้กระทั่งนบี มูซาอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามหรือนบีต่างๆทั้งหมดล้วนแล้วแต่การดุอา และก็ที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนก็คือที่สุดผู้ที่ดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดจนกระทั่งว่าในในกุรอานบอกว่าเอ่ออะไรนะครับในกุรอานได้บอกว่าว่าชายคนนี้นั้นเขาเนี่ยคือในแต่ละวันนั้นคือยุ่งกับการดุอาจนกระทั่งอะไรครับเขาไม่สามารถที่จะไปพูดกับคนอื่นได้เลย เพราะดุอาของเขานั้นเป็นดุอาที่เปี่ยมด้วยกับความเจ็บปวด เป็นดุอาที่เปี่ยมด้วยกับน้ำตาเป็นดุอาที่เปี่ยมด้วยกับ ไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครได้ นั่นคือนบียูซุฟอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเรื่องเล่าของนบียูซุฟบอกว่านบียูซุฟทั้งชีวิตนั้นไม่เคยความประสบความสำเร็จกับครอบครัวเลย ตอนเด็กก็โดนลอบฆ่าจากพี่ของตัวเองตอนโตก็มาก็โดนกลั่นแกล้งพอได้ทำงานก็โดนแกล้งจากเจ้านายและก็จากกษัตริย์ และจนกระทั่งว่าแม้กระทั่งว่าฉันมีรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลา แต่เขาก็ยังเอาตัวหน้าตาหล่อเหลาของฉันอยากที่จะทำซีนากับฉัน ฉันเลือกโดยการอะไรครับอยู่กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าโดยการที่ยอมติดคุกเสียดีกว่าที่จะยอมแลกกายให้กับ ภรรยาของกษัตริย์ในเมืองนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนบียูซุฟอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามก็เลยบอกวะบัสซีวะฮุซนีอิลัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ ชีวิตของฉันเนี่ยฉันไม่สามารถพูดกับใครได้แล้ว ฉันไม่สามารถที่จะอธิบายรายละเอียดในสิ่งที่หัวใจของฉันเจ็บ ฉันขอว่าวะบัสซีวะฮุซนีอิลัลลอฮ์ฉันขอระบายในท่ามกลางการละหมาดนี่แหละในขณะที่ฉันละหมาดขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละขอพูดกับทุกอย่างในสิ่งที่ฉันรู้สึก ซุบฮานัลลอฮ์ เวลาผ่านพ้นไปอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้นบียูซุฟมีสิ่งที่สวยงามดังที่อัลกุรอานได้ปรากฏเอาไว้ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับจากดุอาต่างๆเหล่านั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราก็เหมือนกันทุกครั้งที่นบีดะวะห์อิสลามนบีดุอา พี่น้องจำได้ไหมว่าครั้งที่นบีศ็อลลัมปวดร้าวมากที่สุดเหตุการณ์ก่อนที่นบีจะฮิจเราะห์มามาดีนะห์เนี่ยนบีคิดว่าเมืองในเมื่อเมืองมักกะห์ไม่สามารถเป็นพื้นดินแห่งการเผยแพร่อิสลามนบีก็ต้องหาพื้นดินใหม่ที่จะบ่มเพาะเม็ดพันธุ์อิสลามให้เจริญงอกงามนบีเลือกอะไรครับนบีเลือกเมืองที่ใกล้ที่สุดคือ เมืองตออิฟ และก็คิดว่าบรรยากาศของเมืองตออิฟที่มีบรรยากาศแบบอะไรครับเมืองหนาว คนก็น่าจะใจดีอารมณ์ของคนน่ะน่าจะไม่ได้ร้อนรุมเร้าเหมือนกับคนมักกะห์ที่แห้งแล้งนบีคิดว่าน่าจะเมืองนั้นจะเป็นเมืองที่สามารถที่จะทดแทนจากเมืองมักกะห์ของนบีอิบรอฮิมได้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางด้วยกับความหวังบอกว่าเมืองนี้แหละที่จะเป็นเมืองรองที่จะเผยแพร่อิสลามได้ แต่ปรากฏว่าอะไรครับนบีถูกต้อนรับด้วยกับชายฉกรรจ์และก็โดนขว้างด้วยก้อนหินในริวายะห์ในหะดีษซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิมบอกว่านบีนั้นเลือดอาบตั้งแต่หน้าใบหน้าจนถึงตาตุ่ม แต่นบีอิสลามกลับไม่เลือกที่จะทำลายอุมมะห์ของเราอุมมะห์อิสลามด้วยการทำอย่างอื่นแต่นบีเลือกที่จะบอกว่ายกมือขอดุอา ณวินาทีนั้นนะครับมาลิกะตินจิบานมาลิกะที่ว่าเฝ้าภูเขาแถบนั้น ได้บอกกับมาลิกะจิบรีนบอกว่าจิบรีนจงไปบอกกับนบีมุฮัมมัดนบีมุฮัมมัดอยากได้อะไรฉันจะจัดการให้ แต่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลัมได้ยกมือขึ้นสูงแบบนี้แล้วก็หันหน้าไปทางกิบลัตบอกว่ายาอัลลอฮ์คนเหล่านี้เขายังไม่รู้เรื่องเขายังไม่เข้าใจ หวังว่าวันหนึ่งพื้นที่แห่งนี้จะมีคนที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ทุกวัน พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เวลาเราไปทำฮัจญ์และอุมเราะห์เนี่ยเราจะต้องไปเยี่ยมเมืองตออิฟเราเห็นไหมครับมีความร่มรื่นมีความสุขสบายและก็คนมีนิสัยใจคอที่ดีถ้านบีไม่ดุอาในวันนั้นอิสลามได้มาถึงเราในวันนี้หรือไม่พี่น้องพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับจากดุอาทั้งหมดที่บรรดานบีได้ดุอานั้นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับเราบอกว่าดุอาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับบรรดานบีก่อนหน้านั้นก็เป็นดุอาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความพิเศษตามอุมมะห์ตามยุคไป แต่ดุอาที่ดีที่สุดที่ประเสริฐที่สุดก็คือดุอาที่นบีสอนเรากับเราว่าร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกีนาอาซาบันนาร์ดุอาบทนี้นบีศ็อลลัมบอกว่าจากโลกนี้ทั้งใบเนี่ย อะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งที่ดีอัลลอฮ์รู้สิ่งที่ไม่ดีอัลลอฮ์ก็รู้แต่ยาอัลลอฮ์ถ้ามีสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ฉันจะได้ใน Dunia เนี่ยร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะนบีบอกว่า สอนเราว่าอะไรครับขอให้เราได้ในสิ่งที่ดีใน Dunia วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะและก็ขอให้ความดีที่เราได้เนี่ยอย่าจบแค่นี้ขอให้ได้ในอาคิเราะห์ด้วยพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเราดีใจไหม เราโชคดีหรือเปล่าครับเราภูมิใจไหมที่เราได้เป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำถามก็คือว่าวันนี้ไว้แล้วก็เมื่อวานที่เราผ่านจากมาเราแล้วหนึ่งปีที่เราผ่านไปนั้นคำถามที่กลับมาหาตัวเราเองว่าแล้วเราล่ะเคยดูอาอะไรบ้างให้กับตัวเราเองถ้าวันนี้เรายักเรารักตัวเองเราอยากที่จะไปหานบีเราอยากที่จะไปอยู่กับอัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะฮ์อย่างภาคภูมิใจจงดูอาที่ดีให้แก่ตัวเองเถิดเพราะอัลลอฮฺตะอาลานั้นประกาศในอัลกุรอานบอกว่าวะกาลร็อบบุดูนีอัสตะญิบละกุม อินนะอิบาดะตีซะยัสตักบิรูนะอันอิบาดะตีซะยัดคุลูนะญะฮันนะมะดาคิรีน อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ฉันกำลังรอเฝ้าดุอาของพวกเจ้าอยู่ จงยกมือขึ้นเถิดมีอะไรอยากจะบอกฉันก็บอกเถิดด้วยกับผ่านการดุอา และอัลลอฮฺตะอาลานั้นบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยพร้อมที่จะรับดุอาของพวกเรา แต่คนที่ไม่รู้จักการดุอาคนที่เพิกเผยจากการดุอาคนนี้อัลลอฮ์เรียกว่าคนที่ตะกับโบและคนที่ตะกับโบก็คือคุณลักษณะของอิบลิสคุณลักษณะของชัยฏอนและแน่นอนครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเราในฐานะอยากจะเป็นชาวสวรรค์เราอยากจะเป็นชาวสวรรค์อยู่แล้วแต่ขอให้พี่น้องนั้นดุอาด้วยกับความอิคลาสและอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะรับดุอาของเราอะกูลุกอลีฮาดะวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะอุฟวดิอัมรีอิลัลลอฮ์อินนะฮูบะซีรุนบิลอิบาด الحمد لله حمدا وكفى بنعمته تتم الصالحات الحمد لله الذي هدانا لهذا الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله พี่น้องที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายครับแสดงว่าอิสลามของเรานั้นอย่ายังไม่งอกเงยในหัวใจจนกว่าว่าเรานั้นจะเป็นผู้มั่นคงในการดุอา ถ้าหากว่าเรานั้นได้มุ่งมั่นกับการดุอาและอินชาอัลลอฮ์สัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยเป็นหมัน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกบอกว่าความใกล้ชิดระหว่างเรากับตัวเรากับพระองค์นั้นเปรียบเสมือนหัวใจกับเลือดเส้นใหญ่ที่มันติดกับหัวใจ มันใกล้เหลือเกินเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราต่างหากที่เราจะรับรู้หรือไม่รับรู้ งั้นบางคนเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาเนี่ยรู้จักพระองค์โดยการดุอาโดยการอะไรครับทดสอบให้บาลากับเขาจนกระทั่งว่าเขาไม่สามารถที่จะพูดกับใครได้เหมือนกับนบียูซุฟเขามีชีวิตด้วยกับการดุอา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับดุอาที่ดีที่สุดท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุได้กล่าวบอกแล้วบอกว่าการดุอาร็อบบานาอาตินา และช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการดุอาคือตอนที่เราละหมาดและตอนที่เรากำลังสุญูดนั่นแหละนบีศ็อลลัมบอกว่าไม่มีวินาทีใดที่การที่เราจะได้รู้สึกว่าเราอยู่ใกล้กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดมากไปกว่าการสุญูดดังนั้นจงดุอา นบีศ็อลลัมได้บอกว่าเวลาดุอานั้นเราสามารถดุอาทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีได้ให้พ้นไปจากตัวเราแต่การดุอาสำหรับมุมินผู้ศรัทธานั้นเมื่อเขาขอดุอาให้ได้สวรรค์อุดอุลลอฮ์อัลฟิรดาสขอให้ได้ชั้นสวรรค์อัลฟิรดาส และมารยาทต่อมาครับเมื่อเราดุอานั้นอย่าดุอาแค่ตัวเราอย่างเดียวเพราะถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับของเราอัลลอฮฺจะรับของเพื่อนยังไงล่ะครับหมายความว่าวาญิบที่เราจะต้องดุอาให้คนอื่นด้วยเพราะดุอาส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับนั้นมาจากการอามีนของมาลาอิกะห์ งั้นพี่น้องที่มีเกียรติเราจะได้เจอบอกว่ามีหะดีษอยู่บทหนึ่งบอกว่าชายคนหนึ่ง ได้เดินทางไปหาเพื่อน แล้วก็มีมาลาอิกะฮ์นั้นแปลงกายมาแล้วก็มาดักกลางทางแล้วก็ถามบอกว่าเจ้าจะไปไหนในหะดีษบทนั้นใช่ไหม ชายคนนี้บอกว่าฉันอยากจะไปเยี่ยมเพื่อน มาลาอิกะฮ์ก็บอกว่าขอให้การเดินทางนั้นของเจ้านั้นราบรื่นและก็ขอให้ท่านนั้นก็คือประสบความสำเร็จและก็ขอให้ท่านนั้นก็คือเป็นชาวสวรรค์ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับจากหะดีษบทนี้ทำให้เราได้เข้าใจบอกว่าถ้ามาลาอิกะฮ์กล่าวอามีนอัลลอฮ์จะรับดุอารับยังไงล่ะรับที่มาจากที่เรานั้นไปขอให้เพื่อนงั้นเหมือนกับการที่เราได้ขอให้เพื่อนตอนแรกของเราไม่ได้รับแต่เราขอให้เพื่อนอัลลอฮ์รับคนนั้นมาลาอิกะฮ์ก็กล่าวบอกว่าอามีนและก็ขอให้คนที่ขอด้วยเราก็ได้ด้วย พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นนี่คือดุอาและก็ผมอยากที่จะฝากไว้ในคุตบะห์สั้นๆบอกว่าการดุอาของเราจะไม่มีเกิดประโยชน์ถ้าวันใดที่เรานั้นสิ้นลมหายใจ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงชายคนหนึ่ง ในหะดีษซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิมบอกว่า อินนีละอาลัม ฉันน่ะรู้นะว่าใครเป็นคน นรก และฉันก็รู้ว่าใครน่ะเป็นชาวสวรรค์บ้างลักษณะเป็นแบบใดบ้าง ในหะดีษบทนั้นบอก อะละมุอาคิรุคุรูจันอะฮลุนญันนะมินฮาชายที่เป็นชาวนรกมาก่อนและก็เป็นคนสุดท้ายที่มีโอกาสได้ออกมาจากนรก อาคิรุคุรูจันอาคิรุดุคูลันมินฮันญันนะและก็เป็นมนุษย์ ผู้ที่มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ หมายความว่าคนสุดท้ายที่ออกจากนรกและก็เป็นคนสุดท้ายที่เข้าสวรรค์ พี่น้องครับ พอออกมาแล้วยังไงครับพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเรา เป็นคนนั้น ชายคนเนี้ยรู้ไหมเขารู้สึกไงเขาออกมาด้วยความงงนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกยัมชีฮับวัน เขาออกมาเนี่ยเดินบ้างคลานบ้างตะเกียกตะกายบ้าง ลักษณะที่เขาออกมานั้นพอออกมาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ากุลละฮูหมายความว่าบอกให้กับมาลาอิกะฮ์ที่เฝ้านรกและก็เฝ้าประตูสวรรค์กุลละฮูอุดคุลิลญันนะห์ บอกกับชายคนนี้เข้าสวรรค์ ชายคนนี้ก็เดินไปคลานไปลักษณะเหมือนคนที่แบบรีบๆร้อนๆลุกๆร้อนๆพี่น้องครับ พอไปถึงครับ สวรรค์นั้นไม่มีที่ให้เขาเลยอินนะวะฟะวัจฟะวัจวะญัดตุฮาอันนะฮามะลาอายในหะดีษบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะล้อเล่นกับฉันเหรอ ทุกที่มีคนหมดแล้ว หมายความว่าบ้านหลังนั้นก็มีเจ้าของแล้วต้นไม้เหล่านั้นก็มีเจ้าของแล้วข้างกำแพงก็มีคนแล้วไม่มีที่เลยที่จะให้เป็นที่ของฉัน อัลลอฮ์พูด แบบนั้นปุ๊บคนนี้ก็เดินกลับเดินจะกลับมาสักพักก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกุลละฮูอุดคุลิลญันนะห์บ่งบอกกับเขาไปไปเข้าไปเข้าสวรรค์ ก็ไปครั้งที่สองก็บอกยาอัลลอฮ์มีคนเต็มไปหมดเลยไม่มีที่ให้ฉันมาละเอ้ยเต็มหมด จะเข้ายังจะอยู่ตรงไหน สุดท้ายครับมารอบสามรอบสี่ สุดท้ายครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเจ้านั้นจะได้ความสุขในสวรรค์ของเจ้านั้นสิบเท่าของโลก DUNIA และที่อยู่ของเจ้านั้นคือต้นไม้ต้นเดียว พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วันนี้เรายังไม่ตาย วันนี้เรายังไม่ได้กลับไปหาอัลลอฮ์ตะอาลา คำถามในหัวใจของเราอยากที่จะให้พี่น้องได้ถามในช่วงขณะฟังคุตบะห์ ขณะที่พี่น้องจะยืนละหมาดวันศุกร์วันนี้ในวันนี้ที่พี่น้องจะล้มนอนลงในค่ำคืนนี้ให้พี่น้องถามว่าถ้าวันนี้เรายังมีโอกาสได้เลือกเราจะเลือกดุอาอะไรให้ตัวเอง และถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ขอดุอาให้กับครอบครัวของเรา ขอดุอาให้กับผู้นำของเรา ดุอาให้กับพี่น้องปาเลสไตน์พี่น้องในประเทศของเราหรือต่างประเทศ หรือเราอยากที่จะให้สวรรค์ของเราเป็นแบบใดพี่น้องครับลองถามดีว่าเราอยากดุอาแบบใด ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้เว้นแต่การดุอาของเราเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับจงดุอาเถิดและอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์กำลังรอดุอากำลังรอฟังในสิ่งที่เราพูดอยู่และก็ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวครับที่จะบอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่รักษาสัญญาไม่มีใครที่จะรักษาสัญญาไปดีกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ศรัทธาจริงลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ในหัวใจของเราจริง จงร้องไห้และก็ดูอาและอินชาอัลลอฮ์แม้กระทั่งว่าเราเป็นคนที่ยากจนที่สุดในโลกใบนี้อัลลอฮ์ก็จะอยู่เคียงข้างเราด้วยกับการดูอาอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะดิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอะกะอาดาอัดดีนวังซุรอิบาดะกัลมุอ์มินีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารอัลลอฮุมะอันซุรอิควานะนัลมุสตัฎอะฟีนฟีฟะลิสตีนวะฟีอะฮลุกัซซะوبرحمتك يا أرحم الراحمين اللهم قاتل اليهود والنصارى الذين يصدون عن سبيلك اللهم دمرهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من عذاب القبر والنار اللهم ألحقنا بالرفيق الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله ملائكته يصل إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تتقون فاذكروا الله لي ولكم ولذكر الله أكبر والله لا يعلم ما تصنعون.